สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้ 1 คันนะครับ คันนี้สำหรับ Accord นะครับ งูเห่าปี 2000 นะครับ 2.3 auto นะครับ ลองชมดูจะสวยถูกใจสมาชิกกันหรือเปล่านะครับ ชี้เป้าให้นะครับ คันนี้อยู่ที่ พุทธมณฑลสาย 4 นะครับ อ้อมน้อยนะครับ ใครชอบแนวนี้ทรงนี้นะครับ จัดทรงไว้ให้สวยๆนะครับ ชอบและสนใจไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ 79,000 บาทนะครับ คันนี้มีของแถมให้นะครับ เป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยครับ เรียกว่าถ้าใครชอบแนวนี้ฟังตึบๆนะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ สวยทรงดีแล้วก็น่าใช้ครับสำหรับคนที่ชอบและเข้าใจนะครับ คันนี้ 79,000 บาทนะครับ ลองมาชมของแถมนะครับ เอาไปเลย ใครชอบก็ไปดูรถทดลองขับนะครับ นี่ครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่มีของแถมแล้วก็ภายในก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ เช็คสภาพไว้ให้แล้ว เขาแจ้งมาแบบนี้นะครับ ใครสนใจเน้นโทรเจรจาสอบถามในส่วนที่ขาดหายนะครับ คันนี้ก็เบาะหนัง Airbag ABS นะครับ โอ้ ดีงามนะครับสำหรับราคาแบบนี้ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ เห็นเจอมาสวยดีแล้วก็มีของแถมนะครับ ชี้เป้าให้สมาชิกนะครับ เผื่อใครชอบและอยู่ย่านนั้นนะลองแวะเข้าไปทดลองขับดูนะครับ นี่เลยภายในก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับสำหรับ Accord กว้างอยู่แล้วครับ เบาะทรงนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับงามๆเลย ในราคาแบบนี้นะครับ ต้องคำนวณด้วยนะครับว่าชอบหรือเปล่า ใช่หรือไม่หาเอาไว้ใช้งาน ถ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรถมือ2นะครับ ตัวนี้ก็มีไฟส่องสว่างขึ้นลง 4 บานเลยครับ โอ้ คุ้มเลยครับ ได้ทรงหรูนั่นแหละครับสำหรับ Accord ออกมาก็แพงครับ ตอนนี้ก็ราคาประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความเข้าใจ แต่ก็ต้องบอกว่ารถเขาทรงดีครับ มีของแถม ไปดูรถทดลองขับนะครับ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับ Honda Accord 2.3 Auto นะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 หรืออ้อมน้อยประมาณนั้นนะครับ ย่านนั้นใครอยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ สีสวยนะครับ เก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ที่เหลือไปเช็คไปตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ใครชอบเน้นโทรเจรจานะครับ ขออนุญาตชี้เป้าไว้ก่อนครับคันนี้ขอบคุณครับ